โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ อ่ะ วันนี้อยู่ร้านช่างเจครับ มาเจอ หนึ่งเดียวในประโคนชัยพอดีเลย เสียโดมครับ เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวจะมาดู เสียโดม มาทำอะไรครับ พอ อ๋อจะกลับรถครับ หรือเปล่า อ๋อจะเชื่อมบังฝุ่นหลังด้วยครับ แล้วก็เอามาจัดทรงใหม่ครับราวไฟ แม่รอจัดครับผม รอจัด โอ้ยถอยเอวอ่อนได้ซื้อ แน่นอนจริงๆเลย ไม่ล็อกเลยครับนี่ อีก พอ ไม่ตรง <laughs> โอ้ยยังไงนี่ ไม่ล็อกลูกเลยอ่ะ ล็อกลูกเลยมันจะได้ตรงๆ โอ้ถอยยากเหมือนกันนะครับนี่สำหรับ คนที่ยังไม่เป็นนะครับถ้าคนเป็นแล้วก็ง่ายแหละ <laughs> แต่ผมดูแล้วดิผมไปไม่เป็นหรอก <laughs> นี่ครับเจโดมเอลอ่อนเลยครับผม ไม่ยอมล็อกลูกเลย เอก จะถอยไปตรงไหนจ๊ะ ฮะ อีก พอ ตรงแบบไหนอ่ะก็มันได้แล้วนี่แหละ เอาเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้านะครับ ต่อมาจากอู่โชคครับคันนี้ ไม่ได้วิ่งงานวัสดุมันนี้ จม เงือบ สายจมครับผม <laughs> จมเป็นประจำ วันนี้เขาจะมาจัด โอ้ ราวไฟครับ ยังไม่จบครับผม สุดรอครับผมวันนี้ก็จะมาจัดทรงราวไฟใหม่ครับด้านบนสูงเกินไป เราจัดทรงลงมาหน่อย ตัดย่นขยับลงมาครับ เป็นฮิโนเมกาครับ JO8E ครับวันนี้คอมมันเร็ว สุดจัดนะพี่น้องนะ สวยงามครับ โอ้ย ผมไม่ชอบอะไรที่แบบล่อตาล่อใจผมแบบเนี้ย <laughs> สวยมากครับแม่ ตัวจริงนี่ยังหล่อเลยนะ เอ้า อิหยังวะ เอาล็อกลูกครับ ล็อกลูกถอยใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ถอยมาถอยมา ล็อกแล้วล็อกแล้ว โอ้ยังไม่ล็อกอีก โอเคครับล็อกแล้ว ใหม่ครับเอาใหม่ สวยสวยครับ ซีโดมบอกไปจมมาเมื่อกี้ครับ <laughs> โอ้ ดันเลยดันเลย มันจะไปนู่นนั่นน่ะ ไปนู่นน่ะ ดันเลยดันเลย พ้นไหมน่ะ โอ้ดันเลยครับ พ้นครับโอ้ นี่ครับ สุดจัดเลยนะพี่น้อง ดันครับดันครับ อีกอีกอีก เดินหน้าไหมบ่ อีกอีก พอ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  เอาน่าจะได้ตำแหน่งแล้วแหละ พอแล้วพอแล้วไปจมอยู่ไหนจ๊ะ
เททราย
อ๋อ เอามาเทสต็อกครับเชโดม แม่ถอดลูกครับถอดลูก ถอดลูกจัดกันฝุ่นแล้วก็จัดทรงใหม่ จัดทรงกันฝุ่นใหม่ครับแล้วก็ จะหันตัวแม่เข้ามาจับทรงราวไฟใหม่ สวยงามครับ ดูช่วง ของลูกครับแล้วก็ตัวแม่ อะไรหนุนล้อลูกไหม มันสิเลียนได้หัวหน้า <laughs> ผมนี่เดินตากฝนถ่ายเลยครับผม <laughs> หนึ่งเดียวในประโคนชัยครับคันเดียวเลยคันแรกประโคนชัยครับ6 ล้อพ่วง เป็น6 ล้อยาง825นะครับขนาด825ขอบ16อุ้ยโยเฮ้ย <laughs> แม่ถ้าไม่หนุนล้อนี่ อันตรายครับต้องหนุนล้อครับ ถึงแม้ว่ามันจะเบรกอยู่ก็ช่าง ต้องหาเหล็กแป๊บหรือเปล่างัดหรือเปล่า โอ้โห มันสวยจริงๆเลยนะพี่น้องนะ สวยมากเลยครับ ถอดลูกครับ อ๋อจะถอดลูกครับถอดไม่ออก มันดัน ออกไหม ต้องเหล็กแป๊บงัดมั้ง งัดก็ออกอยู่หรอวะ อ๋อมันเป็นยาง เรเดียนหรือเปล่า เอาตัวหน้าลูกจะเป็นแหนบเหมือนกันครับ โอ้ สวยงามครับ อันนี้เจ้านี้เขาเน้นวิ่งหินวิ่งทรายครับ งานหินงานทรายเยอะครับ เอามาสต็อกลงขายเองด้วย ไม่เข้า <laughs> หาแป๊บอันใหญ่ๆหน่อยได้ โอเคครับได้แล้วครับ นี่ส่งตัวแม่ครับโอ้ เกือบเหมือนยางก้าวเลยนะ สูงมากเลย ฝาข้างระแนงนี่โอ้ น่าจะ70 เซน80 เซนได้มั้ง รอจัดครับ เดี๋ยวจะมาตัดทรงสปอตไลท์ลงอีกครับ สูงเกินไป แล้วก็เห็นมี ตุ๊กตาหน้ารถมาด้วยครับ น่าจะเอามา จัดเต็มครับวันนี้ โอ้ อ้าวเป็นยาง95ขอบ 17.5 เหรอ โอ้ ช่างเจเจองานหนักครับผมฝนตกด้วย <laughs> ต้องขึ้นทำโครงหลังคาด้วย โอ้ข้องอนี่สวยงามครับ ช่างเจบอกงานเข้าผมอีกแล้ว
ว่าแต่ก็ฟุ้นนี่แหละ
<laughs>
จะไปเปลี่ยนเกียร์เนี่ย แต่เขาจะไล่เฟืองท้ายให้แต่ใจผมอยากเปลี่ยนเกียร์
เกียร์เป็นไร
มันเร็วอยากได้รอบช้า
อ๋อเกียร์มันเร็วบ่
ใช่เร็วอยากได้รอบช้า
เราบอกเกียร์เร็วครับ เซโดมบอกเร็วเกินครับ นี่น่าจะไปเปลี่ยนเฟืองท้ายหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ใหม่นะครับ เอารอบช้าเชโดมบอกเร็วเกิน รถเร็วเกินพูดถึง วิ่งล่องนี่ โอเคเลยครับ แต่สำหรับรถใช้กำลังเยอะๆนี่ มันต้องช้าหน่อย เร็วออกเหมือนรถกระบะเลยบ่เหมือนรถยนต์เลยบ่
มันเวลาถอยอะถอยขาจะไหม
อ๋อ มันเร็วเกินเนาะ เหมือนกับรถดำเรารอบเร็วนั่นแหละ เอาตอนนี้ก็ต้องรอครับ พอดีผมเอา ล้อหนวดกุ้งมาให้ช่างเจเชื่อมให้หน่อยครับ บิวโมดิฟายหรือเกี่ยวกัน พอดีเลยครับ มาเจอเสียโดม เสียโดมบอกโอ้ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันครับ มีรถพ่วง <laughs> ธรรมดาครับ อ๋อ สวยงามครับ ตัวจริงหล่อมากครับผม โอ้โห อย่างแจ่มเลย ก็เป็นความฝัน ของใครหลายๆคนครับ หนึ่งในนั้นก็ผมนี่แหละ ว่าจะถูก12 ล้านก็บ่ถือจักเทื่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือลอตเตอรี่ก็ซื้อมาก็จักเสียไปขนหยังหรอกครับ คือ อยากได้ซื่อๆนี่แหละ โอ้แต่สวยงามครับหกล้อพ่วง สุดจัดสุดจัดนะพี่น้องนะ ว่าจะ รีวิวหน้ารถหน่อยก็มีของมีอะไรครับ ก็ เกรงใจเจ้าของรถด้วยครับผม เสียโดมเมื่อเช้าบอกไปแบกทรายมาครับ จัดหนักเต็มลำ สวยงามครับ เนาะ อันนี้ก็จะเอามาจัดราวไฟแล้วก็ จัดทรงบังฝุ่นหลังใหม่ครับผม ราวไฟว่ามันสูงเกินไปจะแก้ลงหน่อยครับ ให้มันต่ำหน่อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ฝนตกข่อยกับสีซุ่มๆเนี่ยแหละล่ะ <laughs> ขอบคุณเชโดมครับ เจ้าของรถด้วย ก็ รอติดตามคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ